บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปะมายุง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเน เปขะ มาโน ปุญญานิ กะยิลาถะสุขาวะหานิ อุปนียติชีวิตมัปปะมายัง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยัง มะระเนเปก ขะมาโน โลกามิสัง ปะชะเหสันติเปโข โยทะกาเยนะสังยะโม วาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะ สุขายะโหติ ยังชีวะมาโน ปะกะโลติปุญญัง ธัมโมหะเวลักขติ ธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอ สานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติง คัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะทา ปัญญายะ ปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะทาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติ ทุกเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา สัพเพธัมมา อนัตตาติ ยะทาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปันนกชาดก อปันน กัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุ ตักกิกา เอตะ ทัญญายะเมธาวี ตังคันเหยยะอปันนกัง พะหุงเวสรนังยันติ ปัพพตานิ วนานิจะ อารามะ ลุกขะ เจตะ ยานิ มนุสสา พยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ โยจะ พุทธันจะ ธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขะสมุปปาทัง ทุกขสะจะ อติกมัง อริยัญจะ อัตถังคิกัง ทุกขูปะ สมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณ มาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ บทที่ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมัง ตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิธามะนุพลูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญในพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัน อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชลังอนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปสัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธมยังปัตติทานคาถาโย พนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโลน เตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปตีอุปะ อุปาสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฐโวปะปาติกา เนยานิกังธัมมวลัง ปฏิจจเต สัพเพปิทุกขทุกขัสสะกโลนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัม มัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุ สมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑทิงสัมสัมปาปุเนย ยามะธัมเมอริยัปปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธมยังปฏิทานคาถาโย ภาพนามเส ปุญ ยัสสิทานิกตัสสะ ญาณัน ญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตา ปะ มานกา เยปิตาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐา เมจาปยะทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะเวลิโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมา จตุโยนิกา ปัจเจกะจตุ โวกาลา สังสรันตา ภวาภเว ยาตังเย ปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสัง นิเวทยุง มยา ทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อ เวลาสุขชีวิโน เขมัปปะทันจะ ปัปโปนตุ เตสาสา สิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอให้สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ